น้ำจะไหลยาวเลย ไม่แน่ใจมีปลาไหม <laughs> นี่ค่ะด้านบน นี่เห็นไหม ต้นไม้ก็สูงใหญ่ร่มรื่นมากค่ะอากาศก็ดีดีค่ะพี่น้อง แต่ก็ต้องพกเสื้อกันหนาวมาด้วยนะ เดี๋ยวจะดูลำน้ำ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะขอบคุณค่ะ ไหลยาวเลยค่ะพี่น้อง ดูสิ นี่ค่ะ จุดนี้ก็จะมีทางลง น้ำจะไหลยาวเลย ไม่แน่ใจมีปลาไหม <laughs> นี่ค่ะด้านบนยาวไปเลยนู่น ร่มรื่นมากเลยค่ะพี่น้อง น่ามาเที่ยวมาก นี่ค่ะทางด้าน ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะขอบคุณค่ะ ไหลเข้าป่าเข้าตรงไปเลยค่ะพี่น้องไหลยาวไปเลยค่ะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ก็อยู่ไม่ไกลค่ะพี่น้อง พาดูป่าสนต้นไม้ใหญ่กันค่ะพี่น้องต้นใหญ่สูงมากเลยค่ะ ทานน้ำค่ะพี่น้อง ก็จะไหลยาวจากบ้านของ น้อง อยู่ไม่ไกล ก็ พาเดินดูป่าสนนะ นี่เห็นไหม ไหลเข้าป่าเข้าตรงไปเลยค่ะพี่น้องไหลยาวไปเลยค่ะ น้ำจะไหลยาวเลย ไม่แน่ใจมีปลาไหม <laughs> นี่ค่ะด้านบน อยู่ไม่ไกล ก็ พาเดินดูป่าสน ก็อยู่ไม่ไกลค่ะพี่น้อง ไหลยาวเลยค่ะพี่น้อง ดูสิ นี่ค่ะ อยู่ไม่ไกล ก็ พาเดินดูป่าสน มากเลยค่ะ ดูท้องฟ้าค่ะ นู่นเห็นเครื่องบินไหมครับพี่น้องนู่นเครื่องบิน อยู่ไม่ไกลค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นหินค่ะ น่าจะมีปลาอยู่นะพี่น้องดูดิ ตรงนี้เป็นโรงแรมที่มีสำหรับใครครับ น้ำจะไหลยาวนะคะ ไม่แน่ใจมีปลาไหม <laughs> นี่ค่ะด้านบนจุดนี้ก็จะมีทางลง ก็ต้นสนค่ะพี่น้อง ป่าสนค่ะสวยงาม ลำธาร นี่ค่ะทางด้านต้นไม้ก็สูงใหญ่ร่มรื่นมากค่ะอากาศก็ดีดีค่ะพี่น้อง แต่ก็ต้องพกเสื้อกันหนาวมาด้วยนะ ทานน้ำค่ะพี่น้อง ก็จะไหลยาวจากบ้านของ น้อง มากเลยค่ะ ดูท้องฟ้าค่ะ นู่นเห็นเครื่องบินไหมครับพี่น้องนู่นเครื่องบิน อยู่ไม่ไกลค่ะพี่น้อง นี่ค่ะทางด้าน นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นหินค่ะ น่าจะมีปลาอยู่นะพี่น้องดูดิ จุดนี้ก็จะมีทางลง ต้นไม้ก็สูงใหญ่ร่มรื่นมากค่ะอากาศก็ดีดีค่ะพี่น้อง แต่ก็ต้องพกเสื้อกันหนาวมาด้วยนะ พาดูป่าสนต้นไม้ใหญ่กันค่ะพี่น้องต้นใหญ่สูงมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะขอบคุณค่ะ ยาวไปเลยจ้า นี่ ก็อยู่ไม่ไกลค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ ไปดูปลายน้ำกันค่ะพี่น้อง เห็นไหม เดี๋ยวจะดูลำน้ำ มากเลยค่ะ ดูท้องฟ้าค่ะ นู่นเห็นเครื่องบินไหมครับพี่น้องนู่นเครื่องบิน อยู่ไม่ไกลค่ะพี่น้อง พาดูป่าสนต้นไม้ใหญ่กันค่ะพี่น้องต้นใหญ่สูงมากเลยค่ะ นี่ ไหลเข้าป่าเข้าตรงไปเลยค่ะพี่น้องไหลยาวไปเลยค่ะ ยาวไปเลยจ้า ไหลยาวเลยค่ะพี่น้อง ดูสิ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นโรงแรมที่มีสำหรับใครครับ ตรงนี้เป็นโรงแรมที่มีสำหรับใครครับ เดี๋ยวจะดูลำน้ำ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ ไปดูปลายน้ำกันค่ะพี่น้อง เห็นไหม เดี๋ยวจะดูลำน้ำ ยาวไปเลยจ้าอยู่ไม่ไกล ก็ พาเดินดูป่าสน ไหลยาวเลยค่ะพี่น้อง ดูสิ นี่ค่ะ น้ำจะไหลยาวเลยนะคะ ไม่แน่ใจมีปลาไหม นี่ค่ะด้านบนมากเลยค่ะ ดูท้องฟ้าค่ะ นู่นเห็นเครื่องบินไหมครับพี่น้องนู่นเครื่องบิน อยู่ไม่ไกลค่ะพี่น้องก็อยู่ไม่ไกลค่ะพี่น้อง ยาวไปเลยจ้าเลยค่ะ ดูท้องฟ้าค่ะ นู่นเห็นเครื่องบินไหมครับพี่น้องนู่นเครื่องบิน อยู่ไม่ไกลค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ ดูปลายน้ำกันครับพี่น้อง เห็นไหม